วันนี้ มามาเอลี่จะมา ส่องดูเห็ดนะคะ จะมีไหม มันหนาวแล้วเนี่ย จะมีไหมนะ ปีนี้ยังไม่ได้เก็บเห็ดเลยค่ะ จะมาส่องดู จะมีไหม เอลี่อยู่กับป๊าป๊านะคะ เดินเล่นอยู่ข้างนอก มาเดินเข้ามาดู จะมีไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะเจอไหมไง เอลิน่ากำลังจะหลับ หลับไหมลูก หนาวไหมคะ เขากำลังจะหลับค่ะ เขากำลังจะหลับไป <laughs> ห่ออย่างดีเลย
Ein kleiner schwarzer Hund, ne?
อืม
Ja, hab ich auch.
ไม่มีค่ะ เห็ดไม่มีเลย เห็ดคือไม่มีเลยค่ะ มีแต่เห็ดพิษ เห็ดพิษ เห็ดกินไม่ได้ หนูน้อยก็จะหลับนะคะ หนูน้อย อ้าว ดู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 
Apfel, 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 Apfel.
ง่วง นอน ง่วงนอนแต่ไม่ยอมหลับนะคะ ง่วงนอนมากๆเลย แต่ไม่ยอมหลับตา หนาวนะคะเนี่ย หนาวที่สุดเลย สิบเอ็ด สิบสอง องศา แล้วก็อยู่ในป่าด้วย มันจะหนาวเป็นพิเศษ อืม ง่วงนะคะนี่ง่วงมากๆเลย ไม่ยอมหลับ ใช่ไหมคะ หลับสิคะ วันนี้วันหยุด คนออกมาเดินเล่นเยอะอยู่นะคะ มาหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ดนะคะ มีแต่เห็ดพิษ ใช่เก่ารัดไหม เห็นไหม ใช่เก่ารัดไหม เต็มเลย มีรอยคนมาเก็บเยอะเลยค่ะ ต้นมัน ข้างบน รอยคนมาเก็บเยอะเลย นี่ก็ใช่ นี่ค่ะ เป็นหนามอ่ะ ใช่ไหมนะเก็บไว้ โอ้ ไม่มีถุงมือนะ ไม่ถุงมือ มันจะมีนึงเหมือนเกาลัด อันนี้ไม่ใช่เกาลัดหรอก แต่มันกินได้ มันกินได้ อันเนี้ยมันกินได้ ต้นมันเยอะเลยค่ะ นี่ไหม เต็มเลย อยู่พื้นเต็มเลยค่ะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่า เต็มพื้นเลยค่ะ ต้นมันอยู่ตรงนี้แหละ เยอะเลย ทั้งรอยคนทั้งรอยกระรอก กระรอกมันมันจะเก็บ ชอบกิน ไม่มีละ เขาเก็บเอาหมดแล้ว มีแต่เปลือกอะ เขามาเก็บเอาหมดแล้ว นี่ เอ๊ะ ไม่อยากจับอะ มันเป็นหนาม เจ็บมือ มีไหมนี่ หมดแล้ว ไม่เหลือ เดี๋ยวเก็บไปให้ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าจะว่ามันมันกินได้ไหม นะ ได้แล้ว นี่ เอานี่มาเพื่อเก็บเห็ดโดยเฉพาะนะนี่ ไม่ได้เห็ดสักดอก นะคะ มีไหมอันนี้ เอ้ย เจ็บ โอ้ย เสียงนก ตกใจเสียงนก ต้องเอาไปแกะดูนะคะ ใส่ถุงมือแกะอย่างดี นี่มันเป็นหนามอะ หนามแบบคมมากอะ ไหน มีเยอะนะคะ มีเยอะอยู่ แต่ต้องได้ได้จับดูอะ เพราะว่าบางอันเขาไว้แกะเอาแล้ว เห็นแถว เห็นแถวสวนสาธารณะเขาก็ไปเก็บกันนะคะ เห็น เห็นเขาเก็บอยู่ ต้นอันนี้แหละค่ะ เก่ารัดหรือเปล่า ใครรู้ก็ เม้นมาได้นะคะ ใช่เก่ารัดไหม มันมันก็หน้าตาเหมือนเก่ารัดนะ หน้าตา ก็เก่ารัดได้แหละ เก่ารัดได้แหละ แต่ลูกไม่ใหญ่นะคะ มัน เกิดธรรมชาติ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เยอะมากค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เต็มเลย เยอะเยอะ เยอะมากค่ะ แบบนี้เขาก็มาเก็บกินนะคะ ฝรั่งเขาก็มาเก็บกันนะคะ ฝรั่งพวกแขก มาเก็บ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ คนไทยอย่างเรา ฝรั่งเขาก็เก็บกันค่ะ แย่งกันเลยล่ะ ใครทันก็ทัน อันนี้ลูกใหญ่อยู่นะ โอ้ยเจ็บไม่เอา อืม ทิ่มมือนี่ ไม่ใช่ว่าจะอือมันลูกแบบ ลูกอะไรเขาเรียกอะ ลูกกอล์ฟอะลูกกอล์ฟลูกเทนนิสน่ะที่มีหนามเลยเนี่ยดูสิ ดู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  นี่ ลูกกอล์ฟลูกเทนนิสเลยแหละ เขาจะเขาเก็บอันสีเขียวๆเปลือกสีเขียวๆหรือว่าเก็บเป็น เปลือกสีน้ำตาลก็ไม่รู้นะคะเนี่ย เก็บไปมั่วแหละ เยอะมาก จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วนี่ เต็มแล้ว แล้วก็เห็นเห็ด เห็นเห็ดหนึ่งดอก เป็นเห็ดผึ้ง ชนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ <laughs> ดูก่อนมันเป็นเห็ดอะไร เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งขาแดง นี่ค่ะ ไปปล่อยให้คุณทากรับประทานไปเลย ดอกเดียวเองเราไม่เอานะคะ ปล่อยไม่เอาค่ะ อืม ไป ไปไปออกไปได้แล้ว พ่อกับลูกเขาไปรออยู่ ข้างนอกแล้วค่ะ แวะมาดูว่ามันมีเห็ดไหม มันก็ไม่มีก็เลยมาเจอ ต้นอันนี้นะคะเจอลูกอันนี้เก่ารัดขอเรียกว่าเก่ารัดแล้วกันนะคะ ใช่เก่ารัดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันหน้าตาเหมือนเก่ารัดมาก เอาค่ะ เยอะมากค่ะเยอะที่สุดนะ เดี๋ยวไปถาม เดี๋ยวจะเก็บไปถามป๊าป๊าดูว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้เดี๋ยว วันหลังมาเก็บอีกเนาะ เดี๋ยววันหลังมาเก็บอีกเยอะมากเยอะจริงๆเลย นี่ค่ะดูช้าๆดูช้าๆนะคะ เห็นไหมคะสีน้ำตาลสีเขียวๆร่วงลงมา นี่มันดงต้นมันเลยนะคะนี่ หลายสิบต้นเลย ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้วค่ะ ออกมาแล้ว เงียบมากนะคะ เงียบมาก ถ้าคนไม่ไม่เคยมาก็จะกลัวๆก็จะกลัวหน่อยเพราะว่ามันเงียบ เดินคนเดียวนี่ไม่ได้ นะคะออกมาแล้ว นี่ค่ะตรงซอยนี้เป็นซอยเก่า สองปีที่แล้วค่ะที่ไปเก็บเห็ด ที่ไปเก็บไปไปเจอเห็ด ซอยนี้นะคะมี มีเห็ดแต่ปีนี้ ไม่น่าจะมีนะคะเพราะว่า ซอยอื่นก็ไม่เห็นไม่เห็นมีสักดอกเลย ตรงนั้นก็คงไม่มีหรอกมั้งไม่เข้าไปหรอก จะกลับแล้วค่ะ ออกมาแล้ว กลับแล้ว ได้เกาลัดมาเต็มกระปุกละ ได้กินได้เดี๋ยวกลับมาเก็บอีกนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆนะคะ นี่ก็ดูบรรยากาศเงียบๆกันไปนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่เป็นรีสอร์ท ไม่น่ากลัวค่ะ มีรถมีคนพลุกพล่านนะคะ ไปค่ะ เดินกลับรถกัน รถก็อยู่อีกประมาณหนึ่งไกลประมาณหนึ่งค่ะ นั่งรอ ไปค่ะ นั่งรอ เห็นไหมคะ มีคนนั่งรอด้วย ซูมตาแตก ซูมตาแตกเห็นไหมเนาะ <laughs> นึกว่าไปรออยู่รถ ที่แท้มันนั่งรอเราอยู่ปากทางนี่เอง น่ารักที่สุด ตื่นแล้วนะคะ นอนแป๊บเดียว ใจ ใจ ตื่นละ ตกใจเสียงม้า ม้าเดินผ่าน เราก็เลยตื่นเลย ใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูก็นอนกลางวันแล้วแหละ อืม
Da ist vom Schützenfest. Da kommt die Paula. Und Gas geben, Paula. Ganz schnell.
ฮะ Paula Männchen Paula
Mhm.
อืม
Auch kein Name.
อุ้ย อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ อ้าวเป็นอะไรอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ จะดูพี่เขาปั่นจักรยานเหรอลูก ฮะ จะดูพี่เขาปั่นจักรยาน เดี๋ยวหนูก็ได้ปั่นแล้ว หนูเดินได้แล้ว หนูเดินได้แล้ว หนูก็ได้ปั่นเด้อ นะคะ เดี๋ยวมาม่าซื้อให้นะ ปั่นจักรยานนะคะ นี่กำลังจะกลับบ้าน เอลี่จะกลับบ้านแล้ว เอลี่จะกลับบ้านแล้วนะ เอลี่จะกลับแล้วค่ะ คุณยายบอกว่าถ้ามาเดินไกลๆมาเล่นไกลๆให้เรียกขวัญด้วย เรียกขวัญเอลี่ด้วยนะ เอลี่กลับบ้านเรานะคะ เอลี่เอ๋ย เอลี่กลับบ้านเรานะ ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อืม หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ อ่า